N Sai-mai วันนี้เราจะพาไปเยี่ยมชมสวนบอนไซที่จังหวัดชลบุรีครับ ร้านต๋องบอนไซครับ เชิญรับชมได้ครับ
ครับ
สวัสดีครับป๋าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้ ป๋าชื่อพี่ต๋องนะครับ
ครับ
ครับ ก็ ป๋าทำบอนไซมาทั้งหมดกี่ปีแล้วครับ
ก็ตั้งแต่อายุ18
โอ้ตั้งแต่18ตอนนี้ป๋า
ปีนี้ 58
โอ้โห
ครับ 40ปี
ร่วมแล้วก็40 ปีแล้วป๋าเนาะ
ครับ
ตอนนี้เรา
30 กว่าปีตีไป40 ปีเต็ม
โอ้โหถือว่าอยู่กับบอนไซมานานป๋า
ครับ
แล้วคนที่เล่นบอนไซนานๆเนี่ย ป๋ามีความรู้สึกแตกต่างกับพวกไม้ด่างยังไงครับ
ต่างกันครับคือไม้ด่างคือไม้กระแส ถ้าพูดกันตรงๆก็คือ
อืม ครับ
ไม้ด่างไม้ใบไม้ดอกคือไม้กระแส
ครับ
นะครับถามว่ามันจะหมุนเป็นวงกลม
ครับ
ถึงลูปหนึ่งมันก็จะขึ้น
ครับ
ถึงเวลาหนึ่งมันก็จะลง
เออ
แล้วได้พอได้ระยะเวลาหนึ่งมันก็จะกลับขึ้นมาใหม่
อ๋อ
นะครับ
จริงๆแต่ไม้พวกไม้บอนไซนี่
แต่
มัน
บอนไซเนี่ยบอนไซนี่เขาอยู่เขายั่งยืน คือ
เป็นอมตะแล้ว
มันไม่มีขึ้นไม่มีลงมันขึ้นอยู่อย่างเดียวว่า
ครับ
สวยแค่ไหน
ครับ
อายุมากแค่ไหน
ครับ
อายุยิ่งมากยิ่งดี
อืม
นะครับ
ครับ
นั่นแหละ
ในญี่ปุ่นมีราคาเป็นหลักเป็นล้าน ในเมืองไทยมีไหมป๋าที่ราคาเป็นหลักเป็นล้านนะครับ
ในญี่ปุ่นน่ะสูงสุดของเขา100 กว่าล้านของเราสูงสุดตอนนี้ในสวนเนี่ยมาแค่5-6
ครับ
ล้าน
อ๋อ5-6 ล้าน
มันต่างกันครับเพราะว่าไม้ของเขานะอายุเยอะกว่าเราเยอะ
สถิติ โอ้ใช่ใช่ครับ ของบ้านเรานี่คือมีใครทำสถิติเกิน5-6 ล้านไหมครับ
ยังไม่มี
ยังไม่มีโอ้แต่สวนป่านี่เคยมีแล้ว
ของผมนี่มันได้สูงสุดก็หลักล้าน
หลักล้านแล้วนะครับโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เราไปดูข้างในกันนะครับ
ครับ
ไปดูต้นเด็ดๆเลยครับป๋าครับเชิญครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูต้นไม้ของป๋านะครับ ป๋าช่วยบรรยายต้นนี้หน่อยครับนี่คือต้นอะไรครับ
ต้นนี้คือบอนไซเทียนทะเลนะครับฉายาคือเจ้าเก่งหรือเจ้าทำเนียบนะครับตัวนี้อายุการสร้างเนี่ย30
โอ้
กว่าปีนะครับ
30 กว่าปีเลยนะครับ
แต่อายุโดยรวมเนี่ย คุณกับผมอายุไม่เท่าเขา
โอ้
นะครับอายุเขาหลักร้อยขึ้น
โห หลักร้อยเลยนะครับ
นะครับแต่ร้อยอ่ะเท่าไหร่ นะฮะ
ครับ เจ้าทำเนียบ
ครับ
ผิวพรรณนี่สวยงามมากอันนี้เป็นทรงรากเดี่ยวหรือเปล่าป๋า
ไม่ใช่ครับตัวนี้เป็นทรงต้น
ทรงต้นนะครับ
ครับ เป็นไม้ทรงต้น
แต่รากเขาใหญ่มากเลยนะครับป๋า
ครับ
ลักษณะของเทียนทะเลนี่มันมีสีขาวอย่างนี้ด้วยนะป๋าเนาะ
ก็ผิวเขาเป็นอย่างนี้ครับผิวเขาขาว
ผิว ส่วนใหญ่เทียนทะเลผิวจะสีขาวนะครับ
ครับ
ไม่เหมือนตะโกตะโกนี่จะดำ
ตะโกดำฮะ
ครับ อันนี้เพื่อนๆลองดูนะครับมันก็ คือลักษณะทรงนี้คล้ายญี่ปุ่นมากที่ผมไปดูนะครับของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะจัดทรงต้นลักษณะอย่างนี้เลยครับ พยายามให้ใบดก นี่ป๋าตัดแต่งทุกๆกี่วันนะครับ
ก็รอดูจังหวะเนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ใกล้ละ
อ๋อ
ใกล้ที่จะต้องเล็มละ เลยเชฟหน่อยก็ต้องตัด
มันก็จะเป็นระดับไล่ลงมาเลยนะครับ
ครับ
ยิ่งดูใต้ด้านล่างเนี่ยโอ้โหเห็นความสวยงามเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นถัดไปครับ ครับอันนี้เรามาดูต้นถัดไปครับอันนี้ก็เป็นเทียนทะเลไหมป๋า
ตัวนี้ เทียนทะเลป่ารากเดียวครับ
โอ
เป็นบอนไซ้ลีลาป่ารากเดียว
นี่เพื่อนๆรู้จักทรงป่ารากเดียวไหมครับเดี๋ยวเราซูมเข้าไปดู ทรงป่ารากเดียวเนี่ยก็คือลักษณะรากเขาอยู่ในต้นเดียวกันใช่ไหมป๋า
ใช่ครับเป็นเหมือนไม้ล้มเอ็นนอนแล้วก็ ตั้งต้นขึ้นมาใหม่
คือไม้เหมือนล้มลงไปแต่ว่ายังมีรากขึ้นมารวมกันอยู่เป็น
ก็คือต้นเนี้ยต้นใหญ่เนี่ยมันล้มแล้วก็ตั้งขึ้นมาใหม่
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะ
ป่ารากเดียวเนี่ยลักษณะใหญ่มากนะครับเพื่อนๆอันนี้น่าจะกี่เมตรอะป่าความกว้าง
ตัวนี้โดยรวม2 เมตรกว่า
2 เมตรกว่าเลยนะครับเพื่อนๆโอ้โห
ครับ
ซึ่งผมคิดว่าอายุน่าจะมากกว่าตัวเมื่อกี้ต้นเมื่อกี้
มากกว่าครับ
โอ้โหป๋าพอคร่าวๆอายุได้ไหมครับต้นนี้
ถ้าอายุการสร้าง20 กว่าปีครับ
อายุการสร้าง20 กว่าปี
ครับแต่ถ้าอายุโดยรวมเนี่ย กี่ร้อยไม่รู้
ผมว่าน่าจะมีเป็นหลักร้อยนะป่าเนาะ
ต้องใช้ ครับ แต่ร้อยอ่ะร้อยเท่าไหร่เท่านั้นเนี่ย <laughs> ตัวเลขอะไรเท่านั้นเอง
ครับ อันนี้ยังมีดัดกิ่งโน้มๆเขาไว้อยู่ใช่ไหมป่า
ต้องล้างไว้ครับถึงว่าไม้จะจบแล้วเราก็ต้องล้างมันไว้
อ๋อไม้ต้นนี้จบแล้วแต่ก็ยังต้องล้างไว้อยู่
ต้องล้างไว้ครับ
ทรงมันบิดผิวได้ใช่ไหมป่าถ้าไม่ล้าง
ใช่ ถึงไม้จะจบยังไงคุณก็ต้องมี
ครับ
แตะลวดไว้บ้าง
เพื่อนๆครับต้นไม้บอนไซเนี่ยถ้าจบแล้วบางครั้งเราก็ยังต้องบังคับทรงอยู่
ใช่
เรื่อยๆนะครับสำหรับคนที่เข้ามาเล่นจะได้รู้จักวิธีการ ต้นไม้จบแล้วก็คือต้นไม้เนี่ยไม่ต้องทำอะไรแล้วไม่ต้องดัดแล้ว
ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ
ครับ
มีแต่เล็มตัดเล็มเก็บเชฟไว้เท่านั้นเอง
ครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นเทียนทะเลผิวจะออกขาวๆไม่เหมือนตะโกนะครับเดี๋ยวเราไปดูต้นถัดไปครับ ครับอันนี้เดี๋ยวเรามาดูป่าตองแนะนำต้นที่3ครับต้นนี้
ตัวนี้เป็นไม้ทรงต้นฮะ
ลักษณะ ไม้ทรงต้นครับ
สร้างเป็นไม้ทรงต้นล้อลีลาของสน ต่างประเทศที่ใบจะลู่ลงกิ่งจะลู่ลง
ครับ
นะครับ
ไม้ทรงต้นต้นนี้สูงเนี่ยที่ผมดูเนี่ยน่าจะเกือบ2 เมตรเลยนะครับ
ตัวนี้เมตรกว่าฮะเมตรกว่าอยู่ที่ประมาณ1.50
เมตรกว่า
เมตร
โอ้ นี่ครับไม้ทรงต้นครับผิวพรรณไม่ต้องพูดถึง
ตัวนี้อยู่ ถ้าอยู่ในกลุ่มก็ถือว่าเป็นกลุ่มบิ๊กบอนไซ
ก็จัดอยู่ในกลุ่มบิ๊กบอนไซแล้วใช่ไหมครับเหมือนต้นเมื่อกี้นะครับ
ครับมันสูงเกิน120
อ๋อถ้าบิ๊กบอนไซเนี่ย
ไม้ที่สูงเกิน120คือบิ๊กบอนไซทั้งหมด
อ๋อนี่ครับความรู้ใหม่ครับเพื่อนๆ
นะครับ
ถ้าคนที่รู้แล้วก็อาจจะรู้อยู่นะครับ
เป็นความรู้เก่า
เป็น
แล้วก็
120ขึ้นไปคือบิ๊กบอนไซ
ครับแล้วก็ อยู่ไม่เกิน20เซนก็คือไม้จิ๋ว
อ๋ออย่างนี้ต้นนี้ก็อยู่ในจัดในบิ๊กบอนไซแล้วดิครับตอนนี้
ครับ ใช่ครับโคนคู่ก็บิ๊กบอนไซเหมือนกัน
อันนี้เป็นทรงอะไรนะป่าต้นนี้
โคนคู่ครับ
โคนคู่
ครับ
ถือว่าเป็นบิ๊กบอนไซ120 เมตรขึ้นไป ถ้าต่ำกว่านั้นก็คือเป็นระดับ
ถ้าต่ำจากเมตร20ก็คือบอนไซทั่วไป
บอนไซทั่วไปอ๋อเขามีแบ่งแค่2ระดับ
บอนไซทั่วไป มีฮะมีจิ๋วอีก
มีจิ๋วอีกนะครับ
มีจิ๋วก็คือสูงไม่เกิน20เซน
อ๋อนี่ครับก็คือสำหรับมือใหม่ครับไม่เกิน20 เซนก็คือแบบจิ๋ว
ถือเป็นไม้จิ๋ว
คุณจะสูงแค่ไหนก็แล้วแต่ไม่เกิน20 เซน
ครับ
สูง5 เซนก็คือจิ๋วละครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดู ต้นที่แนะนำถัด ครับอันนี้ ป๋าเล่าต่อเลยครับอันนี้ต้นเทียนทะเลเหมือนกันครับ
ครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นบิ๊กบอนไซนะฮะในลีลาของเอ็นชาย
ทรงเอ็นชาย
ครับตัวนี้เอ็นชาย
ทรงเอ็นชายครับเพื่อน
เอ็นชายนะครับ
ทรงเอ็นชายนี่ก็เอียงลงมาเกือบถึงขอบกระถาง ต้นไม้พวกนี้มันเป็นลักษณะไม้สร้างหมดนะป่าที่เราคุยกันนะเนาะ
ครับ
แล้วเซลล์เขาอยู่ตรงไหนอะครับ
อ๋อ เนี่ยเซลล์
อ๋อเซลล์มีอยู่แค่นี้เหรอป่ะ
มีอยู่รอบตัวนะฮะ
อ๋อเขาจะมีเซลล์อยู่ตาม
ทีนี้ว่า จุดเล็กจุดน้อยเท่านั้นเอง
ลอกๆครับ
นะครับ
ต้นไม้พวกนี้คือ
เทียนทะเลน่ะถ้าเป็นต้นใหญ่ๆอ่ะ
กับ
ส่วนใหญ่จะเป็นไม้ซากทั้งหมดที่เราเอาเทียนทะเลขึ้นมาเล่นก็เพราะว่าเขามีซาก นะฮะ เพราะไม้อย่างอื่นในเมืองไทยเนี่ย มันจะไม่มีไม้ซาก
ครับ
นะครับ
แล้วก็มีประดับตุ๊กตานิดนึง
ครับ
อันนี้นี่คนญี่ปุ่นเขาก็ชอบสไตล์แบบนี้ใช่ไหมป่ะในการประดับ
ครับ
เขาเรียกภาษาญี่ปุ่นว่าอะไรนะครับประดับนี้
อะไรนะ
เห็นคนญี่ปุ่นก็ทำเนี่ยมันหมายถึงยังไงครับความหมาย
อ๋อไม่นะมันขึ้นอยู่กับค่านิยมของเขาฮะเขาเห็นอะไรสวยมันก็นั่นเขาย่อขนาดลงมาไง
อ๋อก็คือเหมือนเอามาประดับให้มันดู
และดูดีครับ
ครับ
แล้วมันก็ยังมีกลุ่ม ที่ชอบตุ๊กตาเล็กๆนู่นนี่นั่น
ครับ เดี๋ยวเราไปชมต้น
เป็นกลุ่มไม้จิ๋ว
ครับอันนี้เรามาดูไม้จิ๋วของ ป้าต๋องนะครับ
ครับ
สมมติมีเพื่อนๆสนใจไซส์นี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ไซส์นี้ก็ 2,000 บาท
2,000 บาทนะครับอันนี้ป๋าดัดไปบ้างแล้วนี่เนาะ
ดัดแล้วครับดัดแล้วแล้วก็อายุอยู่ในกระถางใบเนี้ยมันก็ 3-4 ปีแล้ว
ครับอันนี้ก็คือเทียนทะเลเหมือนกัน
ครับเทียนทะเลสวนนี้เป็นสวนเทียนทะเลทั้งหมด
เป็นไม้เพาะเมล็ดเหรอครับป๋า
ตัวนี้ไม้เพาะเมล็ดครับ
อ๋อนี่คือสวนเทียนทะเลนี่ผมจะเรียกว่าเจ้าพ่อเทียนทะเลก็ได้นะครับสำหรับป๋าต๋อง แล้วพอเทียนทะเลนะครับเพราะเทียนทะเลเยอะมากครับ เดี๋ยวขอดูเช็คต้นได้ป่าตองขอดูต้นนั้นได้ไหมครับ
ต้นไหนฮะ
เนี่ย
อย่างเงี้ยเหรอ
ครับ อย่างต้นนี้ก็คือราคาเท่ากันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เทียนทะเลดัดเรียบร้อย
ไม้จิ๋วก็จะตั้งแต่ 1,500 ถึง 2,500
ครับ
นะฮะ
เทียนทะเลเนี่ยบางคนไม่รู้จักเลยทำไมดูแพงอย่างจริงๆมันเป็นไม้หายากใช่ไหมป๋า
มันเป็นไม้หายากด้วยและปัจจุบันก็ถือว่าเป็นไม้ควบคุมแล้ว
ครับห้ามตัดไม่ได้เลย
ห้ามไปขุดในที่สาธารณะ
ครับ
จะขุดได้ก็ในที่ของเอกสิทธิ์เท่านั้นเอง
ครับ
ที่มีโฉนดที่มี เจ้าของ
อ๋อก็คือห้ามขุดตามที่สาธารณะนี่ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วครับในหมู่เกาะ ไปขุดสุ่มสี่สุ่มห้าก็ติดคุกกันตายห่าแหละ
สำหรับการเพาะเมล็ดก็นานกว่าจะได้เนาะ
แต่ ไปดูโต๊ะไม้จิ๋วก็ได้ครับ
ครับ อันนี้เราจะ ถ่ายตามไปเลยนะครับไม่ได้สต็อป โอ้นี่ไม้จิ๋วอีกครับบานเลยครับ
พวกนี้เป็น
โอ้ก็มีพวก เกาะหินด้วยนะครับ
ครับ
มีเกาะหินเอ๊ะต้นนี้ต้นโพทะเลไหมครับ
ตัวนั้นเป็นปอฮะปอทะเล
อ๋อปอทะเล
ปอทะเลแต่ตัวนี้มันมาจากเมืองนอกได้สายพันธุ์มาจากเมืองนอกก็คือเป็น
ลักษณะขอบเขาแดงๆครับ
ครับเขาเรียกโพฮาวาย
อ๋อโปฮาวายต้นนี้ก็
เหมือนกันครับ
เหมือนกันนะครับ
เหมือนกันครับ
โปฮาวายต้นนี้เท่าไหร่ป๋า
ไหนฮะ
ต้นเนี้ยครับที่ถ่ายอยู่
ตอนนั้นอยู่ในน้ำเต้แล้วนะมันก็1,000 กว่าบาท
1,000 กว่าบาทนะครับ
ครับ
โปฮาวาย ถ้าเป็นไซส์เนี้ยครับป๋า
ตอนนี้2,000ฮะบีบแล้วไม้มันบีบแล้วยิ่งไม้เล็กอ่ะ
2,000
ถ้าใครไม่เข้าใจไม้เล็กอะมันทำยากกว่า
ครับ
ทำยากกว่าไม้ใหญ่
ครับเอ๊ะต้นนี้คือต้นอะไรป๋ามันใบเล็ก
ตัวนี้เพมหน้า
เพมหน้าใบเล็กขนาดนี้เลยเนาะ
ครับ
เพมหน้านะครับเพื่อนๆอันนี้ ใบเล็กจิ๋วมากเลยครับ ซึ่งใบละเอียดมาก
พวกนี้ก็เกิดจากไม้เพาะเมล็ดทั้งนั้น ตรงนี้เป็นไม้เพาะเมล็ดทั้งนั้น
ครับ ตรงนี้ก็เป็นเทียนทะเลครับ
เป็นไม้เพาะเมล็ดทั้งนั้น แล้วก็ตัวนี้เป็น
เดี๋ยวเราชมบรรยากาศรอบๆแล้วกันตอนนี้
ตัวนี้เทียนทะเลด่าง
โอ้นี่ใบด่างนะครับ
นี่ด่าง
โอ้ชัดเจนเลยครับด่าง
ตัวนี้ด่าง
ก็ไม่ค่อยเห็นนะเทียนทะเลด่างผมว่าเห็นน้อย
ไม่ค่อยมีอะฮะ
มีน้อยมาก
เราไปดู มีโต๊ะไม้เล็กอันนี้ให้ดูก่อนก็ได้ อันนี้เป็น
นี่ครับไม้เทียนทะเล
อันนี้ เทียนทะเลเพาะเมล็ดที่สร้างมา10 กว่าปี
โอ้โหนี่อายุ10 กว่าปีครับเพื่อนๆไซส์พวกนี้ตกอยู่ราคาที่
ก็หลักหมื่นฮะ
หลักหมื่นนะครับเพื่อนๆ
ครับ พวกนู้นมันก็มีทั้ง
นี่ครับ
เพิ่งเริ่มขึ้นโครง
อันนี้ป๋าทำเองเหรอครับ
ใช่ครับสั่งลูกน้องทำ
โอ้สวยดีนะครับการทำบอนไซเนี่ยมันต้องมีจินตนาการด้วยนะครับเพื่อนๆบางทีเรา
ต้องศึกษาให้ดีครับก่อนที่จะเข้าลงมือมาเล่นเข้ามาในเส้นทางสายบอนไซเนี่ย
อืม
ต้องศึกษาให้ดี
ครับ
หาตัวจริงให้เจอ
ครับ
นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตอนนี้ ไม้ดุกดิกไม้ล้อบอนไซเยอะแยะมากมาย
นายดุกดิกนี่คืออะไรครับป๋า
ดุกดิกดัดวันนี้พรุ่งนี้ขาย
อ๋อ
นะฮะดัดอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าขาย
ครับ
นะฮะ มันยัง
ไม่นิ่งว่างั้นเถอะ
ไม้มันยังไม่นิ่งไม้มันยังไม่สุดก็เผลอเปลี่ยนกระถางวันนี้พรุ่งนี้ขายอย่างเงี้ยมันก็มีเยอะแยะไป
อืม ครับ อืม มีเยอะแยะนะครับ
นู่นอย่างง้นกิ่งตอนที่เตรียมไว้ทำแม่พันธุ์
อ๋ออันนั้นกิ่งตอนเหรอครับ
ครับกิ่งตอน
เทียนทะเลนี่ตอนยากไหมครับป๋า
ก็เหมือนไม้ทั่วไปครับ
อืม
40 วัน 50 วันก็ออกราก
อืม
อย่างเงี้ยลูกเทียนทะเลก็เมล็ด
นี่เพาะเมล็ดหมดเลยนะครับเพื่อนๆถือว่ามีมากทีเดียวเลยครับใครเข้ามาถ้าไซส์นี้ก็อยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับป๋า
อย่างโน้นกิ่งตอน ก็หลักร้อยหลักร้อยหลักพันแล้วแต่
อ๋อพวกนี้หลักร้อยนะครับ อย่างผมหยิบต้นนี้หลักเท่าไหร่ครับต้นนี้
หลักร้อย อันนี้300ฮะ
300นะครับเพื่อนๆผมถือว่า เริ่มจะมีรูปทรงแล้วนะเนี่ยรากก็เริ่ม
รากนี่ทำไม่หมดแล้วฮะรากนี่ทำเจตนาทำรากให้มันเกาะ
อ๋อนี่ป๋าทำรากไว้บ้างแล้ว อืม
ไม้พวกนี้อยู่ในกระถางอย่างเงี้ย3 ปีกว่าแล้ว มันไม่ใช่ว่าเราเร่งเหมือนคนอื่น
อืม 3 ปีกว่าแล้วนะครับ
เพื่อ
ก็ตบแล้วปีละ100เนาะ
เราบีบไว้อย่างเงี้ยเพื่อที่อะไร
การว่าบีบเนี่ยหมายถึงอะไรครับป๋า
บีบให้มันอยู่เลี้ยงให้มันอยู่ในกระถางเล็ก
อืม
นะฮะไม่ต้องการให้มันพุ่งโต นะฮะเราก็ต้องการเพื่อ
อืม โหรากนี่เพื่อนๆครับดูนะครับเอาไปนี่ไม่ต้องกลัวตายราก
อย่างนี้เอาไปใส่ถ้วยน้ำชาใส่แก้วกาแฟ
อืม
ใส่ถ้วยง่ายกระถางจิ๋วๆอ่ะ
ครับ
ไม่ต้องกลัวตายแล้วเพราะเมื่อก่อนนี้
โอ้
ผมเอารุ่นนี้ไปลง6 นิ้วแล้วมาบีบลงไม้จิ๋วมันตายเยอะแยะ
ครับ ครับ
ฉะนั้นแล้ว ถ้าจะคิดว่าจะเล่นไม้จิ๋ว
อืม
ไม้จิ๋วไม้น่ารักก็ต้องหาไม้ที่อยู่ในกระถางเล็กอยู่แล้ว
อืมอันนี้พวกสไตล์บอนไซไม้จิ๋ว
ครับพวกไอ้พื้นที่จำกัด
ครับ ครับ
อยู่คอนโดอยู่ทาวน์เฮาส์อยู่บ้านเดี่ยวพื้นที่น้อยๆนะ
ครับ อืม
โอเคมั้ง
เยอะมากเลยครับโอเคครับป๋าเดี๋ยววันนี้ก็คงจะรบกวนเท่านี้เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศและเดี๋ยว
ครับ
ก็จะจบคลิปเลยครับขอบคุณครับ
โอเคโอเค
ป๋าขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ร้านตองบอนไซเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่จังหวัดชลบุรีครับลอง search ดูใน GPS ก็จะพบนะครับ ก็มีต้นไม้หลากหลายทีเดียวครับส่วนใหญ่เขาจะเน้นไปที่เทียนทะเลนะครับสำหรับร้านพี่ต๋องบอนไซนะครับเรียกว่าเป็นเจ้าพ่อแห่งเทียนทะเลก็ว่าได้ครับถ้าใครมีโอกาสก็แวะไปเยี่ยมชมครับอันนี้เราก็ให้ดูบรรยากาศโดยรอบๆของร้านนะครับซึ่งมีมากมายกว่านี้นะครับ ฝากคำของพี่ต๋องเอาไว้หน่อยนะครับ ช่วงท้ายพี่ต๋องบอกว่าการเรียนรู้บอนไซไม่มีถูกมีผิดครับ ขึ้นอยู่กับว่าเรามีลายมือแบบไหนก็จะได้ลายมือแบบนั้นล่ะครับ มันคือศิลปะบนต้นไม้ครับ เรียนรู้ร่วมกัน สนุกร่วมกัน สวัสดีครับเพื่อนๆ